แนะนำกระเป๋าสีแดงต้อนรับตรุษจีนเฮงเฮงรวยๆปังๆ ตามหลักความเชื่อของคนจีนครับ อย่างตัวชาแนลตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงอะไหล่ทอง เรียกได้ว่าเหมาะกับตรุษจีนเป็นอย่างมากเลยครับ ทั้งธีมทั้งคอนเซปต์ตัวนี้จะเป็นบอย 10 นิ้วนะครับ ก็จะสะพายได้ทั้งแบบสายคู่แล้วก็สายเดี่ยวแบบนี้เลยครับ ต่อมาตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมครับตัว Cap Vert จริงๆ สีแดงของ Goyard เนี่ยเขามีผลิตทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cap Vert Belvedere สีแดงเนี่ย สีสวยมากครับ แล้วก็สายเขาสามารถปรับความยาวได้ประมาณ 10 เซนครับ ต่อมาก็เป็นน้องชาแนลเหมือนกันครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นใส่โทรศัพท์ได้นะครับ iPhone แล้วก็คอนเซปต์ของเขาเนี่ยจะน่ารักที่สายครับ สายเขานี่จะมีดุมทองแบบนี้ น่ารักมากๆเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว Gucci Interlock Walk นั่นเองครับ ตัวนี้นะครับสายถอดได้ แล้วก็มีที่ใส่การ์ดให้ครับ เป็นไงบ้างครับกระเป๋าสีแดง อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับที่เอามาให้ดูกัน จริงๆมีเยอะกว่านี้มากๆ ถ้าใครอยากได้รุ่นไหนเนี่ยลองสอบถามเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับ